สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง One One Do Series วันนี้อายก็มีซีรีส์วายสุดแสนจะน่ารักกิ๊บกิ้วเรื่องใหม่มาสปอยให้ฟังกันอีกแล้วนะ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องแทนแทนแทน Our Dating Sim นั่นเองจ้า โดยเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคู่เพื่อนสุดซี้อย่าง Lee Wan กับกีแท ซึ่งทั้งคู่เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากมากตัวแทบจะติดกันอยู่ตลอดเวลา แต่แล้วหนุ่มน้อย Lee Wan กลับอยากจะข้ามเส้น Friend Zone ขึ้นมาซะงั้น เลยเข้าไปสารภาพรักกับกีแทมันต้องๆซะเลย Lee Wan มันคนจริงเว้ย แต่เรื่องราวมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะสิ เพราะหลังจากที่ Lee Wan ตัดสินใจสารภาพรักกับกีแทไปแล้ว เขากลับหายตัวขาดการติดต่อกับกีแทไปนานถึง 7 ปีทำให้ทั้งสองคนกลายเป็นคนที่ห่างเหินกันไปนับตั้งแต่ตอนนั้น แต่แล้วโชคชะตากลับเล่นตลก พอจู่ๆ Lee Wan ดันเข้ามาทำงานบริษัทเดียวกันกับกีแท เลยทำให้ทั้งสองคนได้มีโอกาสมาพบกันอีกครั้งในรอบ 7 ปี เอาล่ะ มาร่วมลุ้นไปพร้อมกันนะคะว่า Lee Wan กับกีแทนั้นจะสามารถกลับมาสานความสัมพันธ์ให้กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ไหม แต่ก็เช่นเคย ก่อนที่จะไปฟังสปอยกันก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในเช้าวันหนึ่งที่เหมือนกับทุกๆวัน Lee Wan หนุ่มน้อยผู้ใส่ซื่อรีบออกจากบ้านเพื่อเดินทางไปสัมภาษณ์งานที่บริษัทเกมแห่งหนึ่ง เขาตื่นเต้นดีใจมาก เพราะเป็นบริษัทเกมที่เขาอยากเข้าไปทำงานด้วยแบบสุดๆ พอมาถึงที่บริษัทเกม Lee Wan ที่กำลังจะขึ้นลิฟต์ไปที่แผนกด้วยความตื่นเต้นเลยทำให้เขาเกิดการเลิ่กลั่กทำตัวไม่ถูกจนกระทั่งเหลือบตาไปมองผู้ชายคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ด้านหน้าเขาอยู่พอดี คนคนนี้คล้ายกับคนที่เขาเคยรู้จักมาก่อน Lee Wan เผลอคิดถึงเพื่อนเก่าในอดีต เพื่อนคนนี้เป็นคนที่มีความสำคัญกับเขามาก และยังคงติดอยู่ในใจเขามาโดยตลอดจนกระทั่งตอนนี้ ได้กลิ่นความคลั่งรักมาแต่ไกลเลยจ้า แต่ก็ต้องตื่นขึ้นมาจากการมโนโดยฉับพลัน เพราะว่าลิฟต์ดันมาถึงชั้นที่ Lee Wan ต้องออกพอดี เขาเลยรีบเดินออกไปเพื่อเตรียมตัวสัมภาษณ์งานต่อ Lee Wan เข้ามาที่ห้องสัมภาษณ์ด้วยการตื่นเต้น จนคนที่มาสัมภาษณ์บอกให้ใจเย็นๆไม่ต้องเกร็งให้คุยกันแบบง่ายๆสบายๆ ทุกๆอย่างเหมือนจะราบรื่นไปได้ด้วยดี ถ้าไม่มีผู้ชายอีกคนเดินเข้ามา แล้วก็นั่นแหละจ้ะไม่ต้องเดากันให้เหนื่อย เพราะคนที่เข้ามาร่วมการสัมภาษณ์ Lee Wan ในครั้งนี้ด้วยนั่นก็คือ Shin Ki Tae อดีตหวานใจ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ อดีตเพื่อนรักของ Lee Wan นั่นเองจ้า โอ้ยหลุดไม่ไหวแผนกีแทเปล่าวะเนี่ย Lee Wan ที่เห็นกีแทก็เครื่องช็อตไปเลยสิจ๊ะ ไม่คิดว่าจู่ๆจะมาเจอโจทย์เก่าเร็วแบบนี้ แต่กีแทกลับตีหน้านิ่ง รีบแนะนำตัวกับ Lee Wan อย่างแนบเนียนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแหมนี่ก็แอ๊บนิ่งเก่งเหลือเกินนะจ๊ะพ่อ Lee Wan ที่กำลังสติหลุดทำอะไรไม่ถูก ได้แต่เลิ่กลั่กไปหมดจนกีแททนไม่ไหว รีบดึงมือ Lee Wan มาจับมันเองซะเลย Lee Wan ที่เพิ่งได้สติเลยรีบเอออจับมือกับกีแทตามน้ำต่อไป นั่นแน่กีแทเนียนเชียวนะเราน่ะระหว่างการสัมภาษณ์งาน Lee Wan พยายามไม่หันหน้าไปมองกีแทและพูดคุยกับ CEO ของบริษัทเท่านั้น แต่ก็ไม่รอดพ้นสายตาพญาเหยี่ยวของกีแทไปได้ กีแทใช้โอกาสนี้ในการหลอกล่อถามข้อมูลของ Lee Wan มาอย่างมากมาย และแอบจิกกัด Lee Wan เรื่องที่เขาแอบหนีไปเมื่อ 7 ปีก่อนด้วย โอ้โห กีแท นายก็แค้นฝังหุ่นมากเวอร์เหมือนกันนะ Lee Wan ได้ยินก็เริ่มรู้สึกอึดอัดและทำตัวไม่ถูกได้แต่ตอบคำถามแบบแถๆให้รอดพ้นไปแต่กีแทกลับไม่ยอมหยุดง่ายๆเขาถามคำถามคาดคั้น Lee Wan อยู่ตลอด Lee Wan ที่ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปดีเลยบอกว่าให้มาชกกันสักป้าไหมจะได้จบๆเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ Lee Wan ก็ตอบคำถามตามความจริงไปแบบไม่ยั้งจนเจ้ากีแทหงุดหงิดทนไม่ไหวที่เห็นท่าทางของ Lee Wan เหมือนจะไม่สนใจเขาเลยโอ้ยพ่อนี่กระดูกเขาจังเดี๋ยวเขาก็หนีไปอีกหรอกและแล้วก็จบการสัมภาษณ์งานอันดุเดือดนี้สักทีจบเหอะหัวจะปวด Lee Wan รีบขอตัวแยกกลับบ้านไปก่อนแต่ก็ไม่วายต้องลงลิฟต์ไปพร้อมกับกีแทอยู่ดีโอ้ยน่าสงสารเด้อระหว่างรอลิฟต์จู่ๆก็มีผู้หญิงในบริษัทเดินออกมาทักทายกีแทพอดีเลยทำให้ Lee Wan รู้สึกโล่งใจที่ไม่ต้องลงลิฟต์ไปกับกีแทแบบ2ต่อ2ซึ่งบรรยากาศในลิฟต์นั้นก็เย็นเยือกยิ่งกว่าอุณหภูมิติดลบเพราะไม่มีใครพูดกันเลยสักคนผู้หญิงในออฟฟิศเลยรีบชวนกีแทคุยเรื่องงานเพื่อลดคลายความอึดอัดนี้กีแทได้โอกาสเลยรีบตีเนียนถาม Lee Wan ต่อไปว่าตอนนี้ได้คบกับใครอยู่ไหมแหม่กีแทไม่เบาเลยนะเราแน่ Lee Wan ได้ยินก็ตกใจไม่คิดว่าจู่ๆกีแทจะถามคำถามแบบนี้กับเขาได้แต่กีแทกับแท้ๆกับหน้าตายไปว่าที่ถามก็เพราะการพัฒนาเกมของบริษัทนั้นเหมือนกับการจำลองการเดทหนึ่งดังนั้นเลยลองถาม Lee Wan เล่นๆดูแหม่ใช่เหรอจ๊ะกีแท แต่โชคยังดีที่ลิฟต์มาถึงชั้นที่ Lee Wan ต้องออกพอดี Lee Wan เลยรีบพุ่งตัวออกจากลิฟต์ไปอย่างรวดเร็วเพราะไม่อยากจะถูกกีแทกดดันแบบนั้นอีกแล้วส่วนกีแทก็ได้แต่ยิ้มกริ่มด้วยความชอบใจที่ในที่สุดเจ้าแกะน้อยที่หนีหายไปก็กลับมาหาเขาอีกครั้งแล้วนั่นไงฉันว่าแล้วเป็นแผนกีแทชัวร์เลยส่วน Lee Wan ที่ออกมาจากลิฟต์แล้วก็รีบมาหาข้อมูลของบริษัทต่อจนพบว่ากีแทใช้นามแฝงในบริษัทนี้ว่าเอ็ดดี้เลยทำให้เขาไม่รู้ว่ากีแททำงานอยู่ที่บริษัทนี้ด้วยจนเขาหลวมตัวเข้ามาสัมภาษณ์งานจนได้ Lee Wan สติแตกยิ่งกว่าเดิมและคิดในใจว่าอยากหนีจากที่นี่ไปซะแต่สุดท้ายหนียังไงก็หนีไม่พ้นเพราะว่าจะมองไปทางไหนก็เจอแต่หน้าของกีแทจน Lee Wan เผลอคิดถึงเรื่องราวในอดีตขึ้นมาอีกครั้งเมื่อ7 ปีก่อน Lee Wan มีเหตุจำเป็นต้องรีบย้ายบ้านอย่างกระทันหันเลยทำให้วันนี้เป็นวันที่เขามีโอกาสได้เจอกับกีแทเพื่อนสนิทของเขาเป็นครั้งสุดท้าย Lee Wan ตัดสินใจวิ่งไปหากีแทที่โรงเรียนตามที่พวกเขานัดกันเอาไว้ว่าจะมาถ่ายรูปวันเรียนจบม.ปลายด้วยกันที่ชั้นดาดฟ้าส่วนกีแทก็ได้แต่เฝ้ารอ Lee Wan ด้วยจิตใจที่วาวุ่นกลัวว่า Lee Wan จะไม่มาตามที่นัดกันเอาไว้แต่ในที่สุด Lee Wan ก็มาถึงสถานที่นัดจนได้กีแทดีใจมากรีบบอกให้ Lee Wan มาถ่ายรูปคู่วันเรียนจบกับเขาทั้งสองคนแอคท่าถ่ายรูปคู่กันอย่างน่ารักโดยมีตากล้องก็คือเพื่อนสุดซี้ในกลุ่มนั่นเองแหม feel แฟนมากเวอร์เลยจ้า Lee Wan ที่กระวนกระวายใจกลัวว่าถ้าผ่านพ้นวันนี้ไปเขาอาจจะไม่กล้าพูดคำคำนั้นออกมาแล้วก็ได้เขาเลยตัดสินใจขอพูดกับกีแทแบบ2ต่อ2ว่าเขานั้นชอบกีแทมากจริงๆแต่กีแทกลับไม่ get ซะงั้นเขาเข้าใจว่า Lee Wan ชอบเขาแบบเพื่อนเพราะงั้นเขาเองก็ชอบ Lee Wan มากเหมือนกันโอ้ยหัวจะปวดเด้อมามึนอะไรกันตอนนี้กีแท Lee Wan ที่ไม่อยากให้เรื่องคาราคาซังแบบนี้อีกต่อไป เขาเลยพุ่งตัวเข้าไปจุ๊บกีแทมันต้องๆซะเลย มันต้องอย่างนี้สิเว้ย Lee Wan กีแทตกใจมากไม่คิดว่า Lee Wan จะฉีกมาแนวนี้ได้ เขาเลยทำตัวไม่ถูก ไม่รู้จะตอบ Lee Wan ว่าอะไรดี ส่วน Lee Wan ที่เห็นท่าทางลำบากใจของกีแท เขาก็กลัวว่ากีแทจะรังเกียจตัวเอง เขาเลยรีบวิ่งหนีกีแทไป กีแทมองตามด้วยความสับสนเพราะยังไม่เข้าใจกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ เลยไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงดี กีแทได้แต่วิ่งตาม Lee Wan ไปรอบๆโรงเรียน แต่ก็ไม่ทันซะแล้ว พอ Lee Wan ได้หนีกีแทไป และตัดขาดการติดต่อทุกช่องทางกับกีแท เลยทำให้กีแทไม่สามารถตามหา Lee Wan ได้เลย วันแล้ววันเล่าผ่านพ้นไป ทั้งสองคนต่างแยกย้ายกันไปใช้ชีวิตของแต่ละคน Lee Wan ย้ายบ้านมาช่วยงานที่ร้านอาหารของคุณป้าพร้อมเฝ้าคิดถึงกีแทอยู่ตลอด แต่ก็ไม่กล้าติดต่อไปเพราะกลัวว่ากีแทจะรังเกียจเขาไปแล้ว ส่วนทางด้านกีแทก็ไม่ต่างกัน เขายังคงคิดถึง Lee Wan อยู่เสมอ คอยโทรไปหา Lee Wan ที่เบอร์เดิมอยู่ตลอด แต่ Lee Wan ก็ไม่เคยรับสายเขาเลยสักครั้ง จนกีแทเริ่มจะหมดกำลังใจในการตามหา Lee Wan และทนใช้ชีวิตโดยไม่มี Lee Wan แบบนั้นไปเรื่อยๆ จนเวลาล่วงเลยผ่านมานานถึง 7 ปี โอ้โห สงสารกีแทไม่ไหว รอเขาอยู่ตลอดเลยกระซิกกระซิกกระซิก7 ปีนี้ Lee Wan ก็ยังคงไม่ยอมติดต่อมาหากีแทเหมือนเดิม เขาได้แต่วาดรูปลงบล็อก เพื่อคลายความคิดถึงถึงกีแทเท่านั้น โดยมีแฟนคลับตัวยงที่คอยมาคอมเมนต์ให้กำลังใจ Lee Wan อยู่ตลอด คนคนนี้ใช้นามแฝงว่าเกมบอย ตอนแรก Lee Wan คิดว่าแฟนคลับคนนี้ก็คือคนเดียวกันกับที่เรียกเขาไปสัมภาษณ์งานผ่านการอ่านบล็อกของเขา แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ใช่ Lee Wan เลยได้แต่เก็บความสงสัยนี้เอาไว้ในใจมาตลอดว่าเกมบอยคนนี้นั่นคือใครกันแน่ เอ๊ะ ฉันว่าฉันได้กลิ่นตุ่ๆนะว่าไหม ฉันว่าใช่ต้องใช่แน่ๆเลย แต่แล้วโชคชะตากลับเล่นตลก จู่ๆบริษัทเกมก็ติดต่อมาหา Lee Wan ให้มาสัมภาษณ์ตำแหน่งกราฟิก Lee Wan ที่กำลังจะหางานอยู่พอดี เลยทำให้เขาสนใจมาก จนในที่สุดเขาก็หลวมตัวเข้ามาสัมภาษณ์งานที่บริษัทของกีแทเข้าจนได้แน่ไม่ใช่แผนของกีแทแน่นะวิ Lee Wan ลำบากใจมากเพราะไม่อยากจะไปเจอหน้ากีแทอีก กลัวว่าตัวเองจะห้ามใจไม่อยู่ เลยคิดจะตอบข้อความปฏิเสธการร่วมงานไป แต่ในขณะนั้นเองที่มีคอมเมนต์จากเกมบอยเข้ามาเม้นในบล็อกของเขาพอดี Lee Wan เลยรีบกดเข้าไปอ่านจนเห็นว่าเกมบอยมาพิมพ์ข้อความให้กำลังใจเขาอย่างมากมาย จน Lee Wan คิดได้และตัดสินใจฮึดสู้ขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง ในครั้งนี้เขาอยากเดินหน้าต่อไปไม่อยากจะวิ่งหนีเหมือนในอดีตอีกแล้ว Lee Wan เลยรีบส่งข้อความตอบตกลงการเข้าทำงานไปทันทีว้ายแม่ว่าหนูหลงกลเขาแล้วล่ะลูกเอ้ยแล้วก็ใช่เลยจ้ะเกมบอยไม่ใช่ใครอื่น เขาก็คือ กีแถพ่อหนุ่มรูปหล่อเจ้าเล่ห์ของเรานั่นเองค่ะ นั่นไงว่าแล้วเฉียวแทงหวยไม่เคยถูกแบบนี้ฟ้าทุกๆอย่างในตอนนี้ดำเนินไปตามแผนการของกีแทที่วางเอาไว้ทุกอย่าง ตอนนี้เขาพร้อมแล้วจะต้อนเจ้าแกะน้อยของเขาให้ตกลงมาในหลุมกับดักที่เขาเป็นคนขุดเอาไว้อย่างดีรอวันที่ Lee Wan จะได้ตกลงไปและไม่มีวันได้ขึ้นมาอีกเลยฮ่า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 โอ้โห feel ตัวโกงมากเวอร์เลยจ้ะวันต่อมา Lee Wan ก็เข้ามาทำงานด้วยความตื่นเต้นเพราะนี่ถือเป็นที่ทำงานแรกที่ได้เข้ามาทำงานหลังเรียนจบบรรดาพนักงานในออฟฟิศต่างให้การต้อนรับ Lee Wan กันเป็นอย่างดี ยกเว้นก็แต่ กีแทเท่านั้นที่คอยหาโอกาสแกล้ง Lee Wan อยู่ตลอดจน Lee Wan เริ่มรู้สึกอึดอัด จนแทบจะเข้าไปหยุมหัวกีแทให้มันจบๆไปซะใจเย็นๆนะลูกอย่าเพิ่งไปหยุมหัวกัน แต่กีแทไม่ยอมหยุดแกล้ง Lee Wan ง่ายๆ เขาพยายามไล่ต้อน Lee Wan อย่างดุเดือดและแอบตีเนียนเข้าใกล้ Lee Wan อยู่ตลอดจน Lee Wan เริ่มจะเกิดความหวั่นไหวขึ้นมาในใจอีกครั้งว้ายนางกีแทมันร้ายนะคะหัวหน้า Lee Wan เลยต้องก้ำกลืนฝืนทนทำงานด้วยความยากลำบากเพิ่งเข้าทำงานมาได้ไม่กี่วัน แต่สภาพนี้เหมือนทำงานผ่านมาแล้ว3 ปี โอ้ยน่าสงสารเด้อสู แต่ด้วยความมุ่มานะ Lee Wan เลยสามารถเสนอไอเดียเกมสุดแจ่มว้าวให้กับบริษัทได้ ทุกๆคนเลยให้การยอมรับ Lee Wan มากขึ้น จนพนักงานในออฟฟิศคนหนึ่งเผลอหลุดโป๊ะบอก Lee Wan ไปว่า Lee Wan เก่งมาก สมแล้วกับที่กีแทเป็นคนแนะนำให้เข้ามาทำงานที่บริษัทนี้ไอ้อะไรกันคะซิดแผนกีแทจริงๆเหรอเนี่ย Lee Wan ได้รับรู้ความจริงก็ตกใจมาก คิดว่ากีแททำแบบนี้จะต้องอยากแก้แค้นเขาเรื่องในอดีตแน่ๆ เขาเลยรีบพุ่งตัวออกไปขอคุยกับกีแทที่ชั้นดาดฟ้าสองคนแบบด่วนๆพอมาถึงที่ชั้นดาดฟ้า Lee Wan ไม่รอช้ารีบพูดเข้าประเด็นทันทีว่าตั้งใจจะแกล้งเขาใช่ไหมถึงได้เสนอชื่อให้เขาเข้ามาทำงานที่บริษัทเกมนี้ โอ้ยเข้าใจผิดแล้วหนูแม้ว่าเขาจะจีบหนูนะลูก แต่กีแทกลับตีหน้ามึนเขาลอยหน้าลอยตาทำหน้าตาอ้อร้อต่อไปว่าก็เรียกให้มาทำงานนะสิจ๊ะพอดีว่าชอบรูปในบล็อกของนายมากๆเลยอยากจะมาทำงานด้วยนะสิแหม่ใช่จริงเหรอจ๊ะ Lee Wan ก็ไม่ยอมแพ้ ยื่นคำขาดไปว่าโอ้ทำงานก็ทำสิโว้ยห้ามเอาความรู้สึกมาปะปนกับงานเด็ดขาดโอเค แล้วที่สำคัญอย่ามาเสนอหน้าให้ฉันเห็นอีกนะโว้ยรำคาญ กีแท้ได้ยินก็ชอบใจใหญ่ ตอบแบบกวนๆกลับไปอ๋อคงไม่ได้หรอกนะครับเพราะทั้งบริษัทมีแค่5คนจะไม่ให้เห็นหน้าได้ยังไงเกิดก็จริงของเขานะ Lee Wan ที่เจอ skill การกวนบาทาของกีแท้เข้าไป เขาก็ถึงกับจุกจนพูดไม่ออกได้แต่ยืนโมโหอยู่คนเดียว แต่ถ้าคิดว่ากีแท้จะหยุดแค่นี้แล้วก็ no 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 คิดผิดแล้วจ้าเพราะกีแท้ยังกวนได้มากกว่านี้อีก โอ้ยกีแท้พอก่อนก็ได้มั้งสงสัยจะได้ตีนกลับบ้านไปก่อนได้คืนดีนะลูก กีแท้จัดชุดสุดท้ายแบบจุกๆให้ Lee Wan ไปว่า เขาก็คือเกมบอยแฟนคลับตัวยงที่คอยเข้ามาคอมเมนต์ในบล็อกของ Lee Wan นั่นเองนะจ๊ะจุก Lee Wan สติแตกทันที คิดไม่ถึงว่ากีแทจะคอยมาวนเวียนอยู่รอบตัวเขาได้นานมากขนาดนี้ ทั้งที่เขาพยายามหลบหน้ากีแทมาโดยตลอด กีแทที่เห็น Lee Wan กำลังงุนงงกับเหตุการณ์เลยได้โอกาสตีมือหยอดใส่ Lee Wan กลับไปว่าก็เหมือนกับไอเดียที่ Lee Wan เสนอตอนประชุม ถ้าเราชอบใครสักคนก็มักจะแอบไปส่องโซเชียลของเขาอยู่บ่อยๆ จนอยากรู้ว่าเขาชอบอะไร ฟังเพลงแบบไหน กับเขาก็เหตุผลคล้ายๆกัน ก็แค่อยากส่องชีวิตของ Lee Wan ก็เท่านั้น โอ้ยนี่ก็คือบอกชอบเขาตรงๆเลยปากกีแท้ Lee Wan ได้ยินคราวนี้ก็หูดับไปเลยจ้าพอเขินมากกับคำพูดของกีแท้แต่ก็ต้องเก็บทรงเอาไว้ก่อน และเสแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ต่อไป Lee Wan ฮึบเอาไว้ลูกอย่าเพิ่งใจอ่อนนะ นับตั้งแต่วันนั้นกีแทก็เริ่มตามติด Lee Wan อยู่ตลอด ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็คอยอยู่ใกล้ๆ และคอยหาเรื่องพูดคุยกับ Lee Wan อยู่เรื่อยๆ Lee Wan เริ่มรู้สึกรำคาญไม่ไหวอยากจะเข้าไปฟาดหน้าสักป้าบจะได้เลิกกวนเขาสักทีขณะ Lee Wan แอบไปกินข้าวกลางวันคนเดียว กีแทจอมจุนก็ยังตามติดไปหา Lee Wan ถึงที่ร้าน Lee Wan เห็นก็ถึงกับทำหน้าเหม็นเบื่อขึ้นมา อยากจะลุกหนีกีแทให้มันจบๆไปซะ แต่กีแทไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เขารีบต่อ Lee Wan ต่อแบบรัวๆ โดยการหยิบเม็ดข้าวที่ติดปาก Lee Wan ออกอย่างอ่อนโยน ว้ายนางกีแทมันร้ายอีกแล้วนะคะ Lee Wan ที่เจอ skill การต้อของกีแทเข้าไปจังๆก็ถึงกับเลิ่กลั่กทำตัวไม่ถูก ส่วนกีแทคนต้อพอเห็นอาการเขินๆของ Lee Wan เขาก็เริ่มเกิดอาการเขินๆขึ้นมาเหมือนกัน เขาเลยรีบเสแสร้งเดินหนีกลับบริษัทเพราะกลัวว่าจะเก็บทรงไม่อยู่ อ้าวเขินเองซะละนะพ่อเอ้ยพอกลับมาที่บริษัทกีแทก็รีบมาขอท้าแข่งเกมกับเพื่อนร่วมงาน ว่าใครชนะคนนั้นจะได้คูปองขออะไรก็ได้หนึ่งอย่าง และสุดท้ายกีแทจอมเจ้าเล่ห์ก็ชนะเกมจนได้ เขาเลยได้คูปองขอพรเอาไว้ในกำมือ แล้วก็ไม่ต้องเดาให้เหนื่อยเพราะสิ่งที่กีแทขอนั้นก็คือ ขอออกไปทำงานนอกสถานที่กับ Lee Wan แค่2คนแน่เนียนอีกแล้วนะกีแท Lee Wan ก็อยากปฏิเสธแทบตาย แต่ก็ไม่เป็นผลเพราะคูปองนี้มีผลบังคับใช้โดยทันที เลยทำให้ Lee Wan ต้องจำใจออกมาสเก็ตภาพกับกีแทแค่2คนอย่างช่วยไม่ได้เธอ Lee Wan หนูคงหนีเขาไม่พ้นแล้วล่ะลูกเอ้ยในเมื่อโอกาสมาแล้ว กีแทเลยรีบดำเนินการตามแผนต่อทันที โดยพา Lee Wan มาสเก็ตภาพกันที่โรงเรียนเก่าของเขา2คน Lee Wan รีบโวยวายว่าทำไมไม่หาโรงเรียนอื่นฟะทั้งที่ในโซลมีโรงเรียนอื่นอีกตั้งมากมายทำไมจะต้องเป็นแค่ที่นี่ด้วยทำใจลูกมันเป็นแผนของเขาเชื่อแม่ กีแทเลยแถๆไปอย่างแนบเนียนว่าอ๋อเพราะว่าเป็นโรงเรียนที่เคยเรียนเลยเข้าง่ายกว่าที่อื่นพอแค่บอกว่าเป็นศิษย์เก่าก็เข้าได้แล้ว Lee Wan ที่ตามเล่ห์เหลี่ยมของกีแทไม่เคยจะทันเลย เขาก็เลยได้แต่เอออตามกีแทไป และรีบเดินไปสเก็ตภาพตามสถานที่ต่างๆ โดยมีกีแทพ่อหนุ่มสุดหล่อเจ้าเล่ห์เป็นนายแบบให้ ทั้งสองคนได้มีโอกาสนั่งพูดคุย และเริ่มจะปรับความเข้าใจกันมากขึ้น จนมาถึงสถานที่สเก็ตภาพที่สุดท้าย กีแทเลยมีโอกาสพูดเรื่องราวในอดีตกับ Lee Wan เรื่องกล้องถ่ายรูป พร้อมกับหยิบกล้องถ่ายรูปของ Lee Wan ที่เขาเคยเผลอทิ้งเอาไว้ในวันที่สารภาพรักวันนั้น Lee Wan ที่เห็นกล้องถ่ายรูปก็จำได้ในทันทีว่ากล้องตัวนี้เป็นของตัวเองที่เขาเคยเผลอทิ้งเอาไว้ เขาเลยพยายามจะแย่งเอาคืนมาจากกีแท แต่กีแทกลับไม่ยอม เขาเดินหนี Lee Wan ไปพร้อมบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาคอยตามหา Lee Wan อยู่ตลอด Lee Wan ที่ไม่อยากพูดถึงเรื่องราวในอดีตอีก เขาเลยรีบเข้ามาแย่งกล้องจากกีแทอีกครั้ง กีแทก็ไม่ยอมให้เหมือนเดิม จนทั้งคู่เริ่มจะมีอารมณ์ โมโหกันมากขึ้น Lee Wan ที่ไม่อยากให้เรื่องราวบานปลายไปมากกว่านี้ เขาเลยยอมปลีกตัวหนีออกมาก่อน กีแทที่เห็น Lee Wan เดินหนีเขาแบบนั้นอีกแล้ว เขาเลยฟิวส์ขาดขึ้นมาทันที พร้อมแหกปากบอกไปว่า Lee Wan ชอบทิ้งให้เหลือแค่เขาอยู่คนเดียว ทั้งๆที่ตลอดเวลาที่ผ่านมา เขาคอยตามหา Lee Wan อยู่ตลอด แต่ก็ไม่เคยติดต่อได้เลยสักที ตอนนั้นเขาทำอะไรไม่ได้สักอย่าง แต่ไม่ใช่กับตอนนี้แน่ๆ เพราะว่าต่อจากนี้เขาจะไม่ปล่อย Lee Wan ไปอีกแล้ว เพราะว่าเขาชอบ Lee Wan ยังไงล่ะ ว้ายสารภาพรักมันตรงๆเลยแหละจ้ะหนุ่มเขินไม่ไหว เป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีคนเตะลูกฟุตบอลลอยมาทาง Lee Wan พอดีพอดี กีแทคนแมน 2023 ไม่รอช้า รีบพุ่งตัวเข้าไปปกป้องว่าที่แฟนอย่างเต็มเหนียว จนเกิดโมเมนต์หวานๆขึ้นมาหนึ่งกลุ่ม Lee Wan ที่ถูกจู่โจมสารภาพรักอย่างกระทันหันก็ถึงกับเลิ่กลั่กทำตัวไม่ถูก ไม่รู้ว่าควรจะตอบรับความรู้สึกนี้ยังไงดี เลยได้แต่ยืนนิ่งๆอยู่แบบนั้น Lee Wan ที่ได้รับรู้แล้วว่ากีแทก็ชอบตัวเองเหมือนกัน เขาจะจัดการกับความสัมพันธ์นี้ยังไงดีนะ จะตอบรับความรู้สึกของกีแทเลยหรือเปล่า มาร่วมลุ้นและให้กำลังใจกีแทพ่อคนใสซื่อได้กันในตอนต่อไปนะคะทุกคน เย้เย้เย้จบกันไปแล้วนะคะ กับตอนที่ 1-4 เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันหรือเปล่าเอ่ย ส่วนตอนต่อไปจะมาเมื่อไหร่นั้น คอยติดตามช่องของไอเอาไว้ให้ดีๆเลยนะคะ รับรองว่าไม่นานเกินรอแน่นอนจ้า ส่วนสำหรับวันนี้ไอต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ที่ส่งมาให้กำลังใจไอเลยนะ รักทุกคนจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน